ฉันจะนะซองจดหมายส่งไปถึงคนรักเก่าและนี่คงเป็นฉบับสุดท้ายที่เขียนถึงความรักเราเขียนตัวมันจงให้เต็มบรรทัดว่าทำไมไม่วันจะรักลงบนกระดาษที่เปียกน้ำตาว่าฉันผิดเองในเรื่องวันนั้นฉันให้จดหมายฉบับนี้เป็นตัวแทนเฮ้ยว่าฉันคงดีไม่พอจะเป็น your man เฮ้ยและหลังจากนี้เธอไม่จำเป็นต้องแคร์เฮ้ย ว่าฉันจะเป็นจะตายหรือไม่ว่าฉันจะเป็นยังไงไม่ต้องสนใจนะใช้น้ำตาตัวเองเพื่อเป็นตัวแทนน้ำหมึกทุกอักษรทุกความรู้สึกจดหมายฉบับสุดท้ายเธอบอกไอ้ควายมึงไปงี่เง่าที่อื่น ขอโทษที่ฉันคิดถึงเรื่องของเราตลอดไม่ว่าจะนอนหรือว่าจะตื่นมือที่ฉันจับปากกามันสั่นตลอดเวลามองดูที่นาฬิกาและอีกไม่ไกลจะเช้าไม่ทันจะเอ่ยว่าจาน้ำตาก็ไหลซะแล้วใจก็พังซะแล้วเธอคงหลับไปแล้วฉันทำได้เพียงแค่เมาอีกแล้วเคยบอกเธอไว้หรือยังไม่มีสักวันเลยที่ลืมตอนนี้คงถึงเวลาที่ฉันต้องคืนรักที่ยืม มันอาจจะมีน้ำตาที่เลอะจดหมายไปนิดนึง ลงท้ายด้านล่างจดหมายด้วยคำว่ารักและคิดถึงฉันจะนะส่งจดหมายส่งไปถึงคนรักเก่าและนี่คงเป็นฉบับสุดท้ายที่เขียนถึงความรักเราเขียนตัวบรรจงให้เต็มบรรทัดว่าทำไมไม่วันจะรักลงบนกระดาษที่เปียกน้ำตาว่าฉันผิดเองในเรื่องวันนั้นฉันให้จดหมายฉบับนี้เป็นตัวแทน เอ้ว่าฉันคงดีไม่พอจะเป็น your man เอ้และหลังจากนี้ทำไมจำเป็นต้องแคร์เอ้ ว่าฉันจะเป็นจะตายหรือไม่ว่าฉันจะเป็นยังไงไม่ต้องสนใจนะเธอ
ผมฝากเธอสั่งแพ้แต่ผมปากสร้างกองบันทึกลงในน้ำหมึกไว้ที่จาหน้าซองส่งไปให้ถึงคนที่ผ่านหน้ามองว่าอย่าเพิ่งไล่กันผมก็อยากนั่งรอให้เธอเดินลงมาในจริงมองที่ผมว่าเอาให้ตาชนตาผมแค่อยากขอโทษกับสิ่งที่เธอทนมาและผมสัญญาจะเลิกลงบาร์ลาก่อนจะจะอาละวาดอยากให้เธอมองให้เธอลองคิดให้เธอกันให้เธอกล้องวันที่น้ำตาของเธอนั้นของเธอน้องผมจะเป็นกำลังใจในวันที่ตัวเธอยอมผมรับรู้ทุกๆอย่างแต่ผมมาบุญและจะสู้ในทุกด่านเมายอมใจอยู่ทุกวันแล้วก็ผมคิดถึงเธอแล้วก็อยากจะจูบปากเวลานานเป็นปีเพลงของผมก็คงอยู่ตามซีดีดันตัวเองจะออกรายการทีวีแค่อยากให้เธอเห็นและยังมีวันดีๆเหมือนคนอื่นบ้างชีวิตแม่งเลยจืดมากอยากจะกินเบียร์แต่ก็เป็นคนเดินยากตอนนี้เวลาไม่ดึกมากและชายคนนี้ก็กำลังรู้สึกว่างเปล่า
ฉันจะนะส่งจดหมายส่งไปถึงคนรักเก่าและนี่คงเป็นฉบับสุดท้ายที่เขียนถึงความรักเราเขียนตัวบรรจงให้เต็มบรรทัดว่าทำไมไม่วันจะรักลงบนกระดาษที่เปียกน้ำตาว่าฉันผิดเองในเรื่องวันนั้นฉันให้จดหมายฉบับนี้เป็นตัวแทน เฮ้ยว่าฉันคงดีไม่พอจะเป็น your man เฮ้ยและหลังจากนี้ทำไมจำเป็นต้องแคร์เฮ้ย ว่าฉันจะเป็นจะตายหรือไม่ว่าฉันจะเป็นยังไงไม่ต้องสนใจนะเธอ